สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับ YouTube Short นะครับหรือวิดีโอสั้นใน YouTube นะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าปีที่แล้วนะครับ TikTok นะครับมาแรงมากนะครับเป็นคลิปวิดีโอแบบสั้นๆนะครับซึ่งแอป TikTok เนี่ยมีคนนิยมเล่นกันมากนะครับแล้วก็ยอดวิวนะเป็นหลักแสนหลักล้านตึมกันเลยครับในนั้นนะครับก็ทำให้ YouTube นะครับในฐานะที่เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับที่ใช้วิดีโอเหมือนกันนะครับไม่ยอมนะจ๊ะดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องทำแบบอะไรครับลูกเล่นออกมาสู้นะพูดตรงๆก็คือว่า YouTube Short เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เอาไว้แข่งกับ TikTok นั่นเองครับก็เหมือนกับแถบชุมชนของ YouTube อ่ะเขาไว้สู้กับโพสต์ของ Facebook นะครับอันนี้ก็คือการตลาดที่แข่งกันนะครับมาชนกันคราวนี้มันคืออะไรเหรอพี่อั้นคือการที่เราจะทำพวกนี้นะครับเกี่ยวกับพวก YouTube Short นะครับคือทำเหมือน TikTok เลยนะจ๊ะก็คือว่าตัวนี้นะครับให้เราถ่ายวิดีโอในแนวตั้งนะครับและต้องเป็นขนาด 16:9 นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่คุณถ่ายนะครับคุณก็ต้องไปที่หน้ากล้องคุณนะครับแล้วก็ไปเช็คนะครับไปตรงฟันเฟืองนะครับว่าเป็นแบบ 16:9 หรือเปล่านะครับถ้าเกิดเป็นแบบ 16:9 ก็สามารถตั้งนี้ครับแล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับจะทำอะไรก็ได้นะครับแบบสไตล์ TikTok ลงไปเลยก็ได้นะครับก็คราวนี้ก็ มีข้อหนึ่งคือระยะเวลาไม่เกิน1นาทีนะครับซึ่งถ้าเกิดเกิน1นาทีนะครับคุณถ่ายแนวตั้งไปอย่างเงี้ย YouTube จะไม่ตั้งโปรแกรมว่าเป็น YouTube Short นะครับบางคนก็อาจจะถามพี่อั้นว่าพี่อั้นอ้าวแล้ว YouTube มันจะรู้ได้ไงล่ะเขารู้นะครับเขารู้นะครับขอให้เป็นแบบ วิดีโอแบบเนี่ยแนวตั้งและขนาด 16:9 และความยาวไม่เกิน1นาทีครับเวลาเราโพสต์ YouTube ลงไปใช่ไหมครับปุ๊บเนี่ยตัวตรงบวกเนี่ยไอ้ตรงปุ่มบวกเนี่ยมันจะไม่มีเขาให้ Short นะครับแต่ว่า YouTube เขาจะมีฟังก์ชันของเขานะครับเป็นโปรแกรมเขาที่จะจัดให้เราเองครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับและสิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับเวลาที่เราทำ พวก YouTube Short คืออะไรครับสิ่งที่เราเกิดขึ้นมาคือ เราจะไม่ได้ยอดชั่วโมงนะครับสำหรับคนที่ยังทำไม่ถึง 1,000 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เกิน 1,000 ชั่วโมงพี่อันแล้วก็แบบไม่มีปัญหาเราไม่ต้องการไอ้ชั่วโมงเพื่อไปถึง 4,000 ชั่วโมงนะครับแต่นะครับในเรื่องของผู้ติดตาม 1,000 คนนะครับ YouTube นับให้นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมากับ YouTube Short ก็คือว่าได้ผู้ติดตามแต่ไม่ได้ชั่วโมงนะครับเวลาการดูไม่ได้โฆษณาก็ไม่ลงนะครับอันนี้ต้องเข้าใจให้ถูกนะครับดังนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถหารายได้ จากโฆษณาจาก YouTube Short ได้แต่ เราสามารถลงโฆษณาได้นะครับแบบเราจะเนียนๆอย่างเช่นเงี้ยกินนี่แบบอร่อยอร่อยแล้วก็แบบชกนี่แล้วก็ชกปุ๊บดูเห็นไหมครับเห็นไหมครับต้องโฆษณาเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับ YouTube ก็ยังยอมอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครยังอยากหารายได้จาก Short นะครับก็ต้องแบบโฆษณาแฝงกันไปเงี้ยหรือว่าทำอะไรเล่นปุ๊บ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 เนี่ยแล้วก็โผล่โฆษณามาตัวหนึ่งชึบอย่างนี้ครับก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้นี่ก็แบบ Short พูดง่ายๆคือไอ้วิดีโอที่เราดูกันในทีวีอ่ะมันก็ประมาณนัก30 วิใช่ไหมอันนี้ YouTube Short เขาให้ถึง1นาทีเลยนะดังนั้นเนี่ยโอ้ใส่ได้เยอะใส่ได้เยอะใส่ได้เยอะนะครับถ้าเกิดใครเรียน marketing จริงอ่ะโอ้30 วิใส่ได้เยอะดังนั้นนะครับก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับที่เอาไว้ใช้กันใน YouTube นะแต่พูดตรงๆนะ ก็เพียงก็ตาม YouTube ของคนอื่นๆนะคนดังๆนะก็แบบยังไม่ค่อยลงนะช่วง คลิปดังๆเขาก็ ยังนิยมนะครับเพราะว่าวันที่พี่อั้นอัดเนี่ยวันที่12เอ้ย13 13วันนี้วันที่13นะครับก็ผ่านมาเกือบ2อาทิตย์นะพี่ก็ไปดูช่องดังๆเฮ้ยมีใครเล่น YouTube Short บ้างเปล่า แปลกนะครับพูดตรงๆเลยว่า Short คนเล่นน้อยมาก เหมือนกับว่าเขารู้เลยว่าวิดีโอสั้นคนจะดูเยอะนะครับก็เอาไปลง TikTok นะครับแล้วพอลง TikTok เยอะนะครับไอ้พวกนั้นอ่ะก็เอา TikTok ลงมานะครับเป็นคลิปยาวนะครับเพราะว่าธรรมชาติของคนตอนนี้ก็ คลิปสั้นก็ยังชอบดู TikTok อยู่เราก็พูดกันตรงๆแต่ถ้าเกิดคลิปยาวก็ยังมาดู YouTube อยู่ก็ต้องดูนะครับว่าถึงปลายปีอ่ะอีก12เดือนต่อมาเนี่ยเฮ้ยความนิยมไอ้ที่เป็นวิดีโอสั้นเนี่ยมันจะยาวขึ้นหรือเปล่านะครับมันจะมีจำนวนเยอะมากขึ้นหรือเปล่าแต่ที่แน่นอนนะครับมันก็จะมีประโยชน์ครับคือมันสามารถเพิ่มผู้ติดตามให้กับเราได้นะครับก็ ที่สำคัญคือบางทีนะครับคิดง่ายๆนะ คิดว่ามันเป็นโฆษณาก่อนเข้ารายการครับเห็นไหมครับว่าอย่างเช่นก่อนอะไรก่อนเจาะใจจะมาใช่ไหมมันก็จะมีแบบช่วงแบบเฮ้ยโฆษณาปุ๊บ theater หน้ามาเฮ้ยมันจะมีใครเนี่ยเอ้ยจะมีฉากร้องไห้อะไรหรือเปล่า จากนั้นน่ะ ถ้าเกิดเขาสนใจเขาจะกดติดตามแล้วก็มีโอกาสที่ช่องเราเข้าไปดูได้มากขึ้นนะครับเพราะในต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ YouTube Short เนี่ยใครทำ YouTube Short ก็มีการเพิ่มอย่างเป็นนัยสำคัญนะครับแต่ว่า ในเมืองไทยยังไม่เห็นนะในเมืองไทยยังไม่เห็นแบบชัดเจนนะพูดตรงๆเลยเพราะว่าเพียงก็ติดตามนะไอ้พวกเพจหลักแสนหลักล้านเอาง่ายๆพูดตรงๆก็ได้อะคุณดูก็ได้โคตรคูลคุณดูก็ได้ครับวูดเดย์คุณดูก็ได้อะไรวูดดี้คุณไปดูก็ได้อะไรที่ผู้ติดตามหลักล้านอ่ะเก๋ไก่ก็ได้อ่ะยังไม่ทำ Short นะ เขายังเล่นแบบยาวๆอยู่ยังเล่นแบบยาวๆอยู่ตอนนี้ก็อาจจะต้องดูแนวโน้มนะครับเพราะว่าแต่ว่าถามพวกนี้เขาเล่น TikTok ไหมเขาก็เล่น TikTok แต่ว่าเขายังไม่เอาแพลตฟอร์ม ยังไม่เอาลง YouTube อ่ะพูดตรงๆก็แบบว่ามันอาจจะเป็นช่วงแค่2อาทิตย์แรกนะครับแต่ว่ามันถือเป็นลูกเล่นหนึ่งนะครับสำหรับการทำ YouTube นะครับแล้วก็เพิ่ม ผู้ติดตามให้กับช่องของเรานะครับโอเคครับถ้าจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยรวมถึงความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่อง YouTube นะครับก็จะมี YouTube ของพี่อันนะครับช่อง playlist ที่เขียนว่าความรู้เกี่ยวกับ YouTube นะครับก็เข้าดูกันย้อนหลังได้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม